สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับก๊อฟคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับก๊อฟพามาชมบ้านที่เขาสวนกวางนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ มาอัปเดตนั่นนะครับรอบที่แล้วผมถ่ายทำให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งนะครับวันนี้เราเติมสีเติมสันเข้าไปนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูอีกรอบหนึ่งครับกับความสวยงามของบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับประกอบไปด้วยสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับเดี๋ยวไปพาไปชม ทางหน้าบ้านก่อนนะครับเดินตามมาเลยครับ รอบที่แล้วนะครับก็จะมีแค่โครงสร้างนะครับแล้วก็ก่อฉาบเฉยนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับ เราได้ปูกระเบื้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนกระเบื้องนะ นี่ครับบ้านนี้จะบันไดห้าขั้นนะครับมีบันไดห้าขั้นแล้วก็จะมีระเบียงเช่นเดิมครับวันนี้ลูกค้าขอเราเป็นราวสแตนเลสแบบลายฉลุแบบสวยๆนะครับเราจัดให้นะครับ อ่าเป็นราวเออไม่ใช่สแตนเลสเป็นเหล็กเนี่ยราวเหล็กแต่ว่าเป็นลายฉลุที่สวยมากนะครับไหม หลังนี้จะเหมือนหลังที่อยู่หนองบัวลำพูเลยนะครับเป็นราวราวสแตนเลสเออราวเหล็กเหมือนกันนะครับ ปูกระเบื้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงกระเบียงนะเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ เดินเข้ามานะครับรอบที่เราก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราปูกระเบื้องเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ไฟเดี๋ยววันนี้ช่างกำลังทำการเข้าเข้าทำการใส่ไฟนะครับ ก็จะมีการเดินสายไฟอะไรแล้วก็เดินใส่ไฟดาวไลท์นะครับแล้วก็มีไฟโคมนะครับสวยงามมากเลยนะครับตรงนี้เป็นบริเวณห้องโถงใหญ่นะครับหน้าบ้านนะ ที่อยู่หน้าบ้านเป็นโถงใหญ่ลูกค้าก็จะตั้งทีวีสังเกตที่ปลั๊กนะครับว่าอยู่จุดไหนนะปลั๊กจะอยู่จุดนี้ทีวีจะอยู่บริเวณนี้ครับตู้โชว์ทีวี ตรงนี้น่าจะเป็นโซฟาครับ ลูกค้าได้นั่งนั่งโซฟาแล้วโอ้อากาศดีมากเลยครับ เย็นสบายแล้วก็เปิดโล่งโถงนะครับมี ช่องลมถึงสามช่องใหญ่เลยนะครับตรงนี้สบายมากเลยนะครับ ถือว่ากว้างนะครับห้องโถงนะทำกิจกรรม ตั้งโซฟาตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารหรือว่าโต๊ะ หน้าโซฟานะครับ แล้วอีกห้องนี้จะมีห้องเก็บของให้ด้วยนะครับบ้านหลังนี้นะที่ใต้บันไดนะครับไม่ปล่อยให้เสียเปล่านะครับห้องเก็บของก็เก็บของได้ พอสมควรอยู่นะครับตรงนี้นะเราใส่เป็นบานกระจกให้สวยๆเลยครับตรงนี้นะ อ่า แล้วก็เดินเข้ามาครับจะพบกับห้องนอนแรกนะครับก็ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยนะครับติดไฟเรียบร้อยแล้วครับ ติดไฟเรียบร้อยติดกระเบื้องแล้วกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนแรกนะครับที่อยู่ชั้นหนึ่งนะ ส่วนอีกสองห้องนอนจะอยู่ด้านบนนะครับ เดินเข้ามาก็จะพบกับห้องน้ำรวมนะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับรอบที่แล้วก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับรอบหนึ่งนะเดี๋ยวนี้เข้ามาดูอีกรอบหนึ่งห้องน้ำรวมกระเบื้องสีสวยนะ ชอบแบบที่มันเป็นโทนสีเดียวกันอย่างเงี้ยครับ มันจะดูไม่เยอะมากไปครับ เดี๋ยวไปดูชั้นสองต่อนะครับ เช่นเดิมนะครับราวบันราวบันไดก็เหมือนกันครับแต่ด้านหน้านะสวยมากนะครับตรงนี้ เดินขึ้นมา ปึ๊บ แข็งแรงมากครับมันเป็นเหล็กไง สวยดี ข้างบนจะมีอ่าสองห้องนอนนะครับมีห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะห้องน้ำโคตรใหญ่จะบอกให้บ้านเนี่ย นี่มาดูห้องน้ำที่เถอะ ห้องน้ำทรงนี้ใหญ่มาก ยังไง เท่ากับห้องนอนห้องหนึ่งนะครับ ห้องน้ำนี้ห้องเท่ากับห้องนอนห้องหนึ่ง สีชอบสีนี้สวยดี สีห้องน้ำจะเป็นสีเดียวกันมันดูให้ทำให้ไม่เปื้อนนะครับสีห้องน้ำนี้นะเวลาโดนแบบยาสระผมหรือว่าโดนอะไรเวลาเราสระผม มันจะไม่ค่อยเปื้อนไม่ค่อยเหลืองนะครับถ้าใช้สีแบบโทนประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องอาบน้ำ ลูกค้าน่าจะทำเป็น แยกโซนเปียกนะครับตรงนี้จะน่าจะมีกระจก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชักโครกนะครับตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้านะครับ ห้องนี้จะมีระเบียงด้วยนะครับ พาไปชมระเบียงสวยๆนะครับห้องนี้ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนหลักนะ นี่มีระเบียงสวยๆครับเดินออกมา นี่ครับออกมานอกระเบียงครับพบกับวิวทุ่งนาสวยๆหลังบ้านลูกค้าจะเป็นวิวภูเขานะครับหลังบ้านลูกค้าจะเป็นวิวภูเขาเนี่ยเฮียเฟิร์สลงจากรถมานะครับเฮียเฟิร์สนะ ทำการพูดคุยกับลูกน้องนะครับเตรียมแผนเตรียมอะไรต่างๆนะครับ เวลามาถึงเฮียเฟิร์สก็จะคุยแผนนะครับแผนงานที่ต่อไปว่าจะทำอะไรแล้วก็อัปเดตให้ช่างฟังนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวไปชมห้องนอนที่สองครับในส่วนของชั้นสองนะ เดี๋ยวพี่จะดูมุมนี้โอ้เดินลงมารู้สึกสวยนะ มันละลาวอย่างเงี้ยเลยปุ๊บนี่มุมนี้ที่เราไปน่าถ่ายรูปมากเลย ถ้าตอนเสร็จน่าจะสวยมากอันนี้ห้องนอนหนึ่งครับเป็นห้องนอนเล็กครับ น่าจะทำให้ลูกครับไม่งั้นก็เป็นห้องพักก็ได้นะครับก็วางเตียงได้เตียงหนึ่งนะครับเพราะว่าลูกค้าเอาพื้นที่ไปทำห้องน้ำตรงนี้นะอยากได้ห้องน้ำใหญ่ๆเพราะว่าห้องเขาอยู่ประมาณ สองสาม คนไม่ได้อยู่เยอะมากนะครับก็เลย ห้องนอนไม่อ่าไม่ต้องทำใหญ่มากนะครับห้องนี้อาจจะเป็นห้องรับรองแขกก็ได้ใส่เตียงไว้ใส่ตู้เสื้อผ้าใส่โต๊ะเครื่องแป้งได้นะครับ ก็เตียงประมาณสามฟุตได้ ห้าฟุตก็ได้นะครับเตียงห้าฟุต ก็จะมี อันนี้คือห้องนอนที่สองของในในส่วนของชั้นสองนะครับรวมทั้งหมดเป็นสามห้องนอนแล้วนะครับแต่บ้านหลังนี้ลูกค้าทำการต่อเติมนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ผมพาไปดูหลังบ้านนะหลังบ้านที่เป็นห้องครัวกับห้องจอดรถนะค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะว่าลูกค้าต่อเติมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ นี่ครับเดินเข้ามาพี่จะดู เดินลงมา ใหญ่กว่าข้างบนอีกนะข้างล่าง อันนี้ที่ลูกค้าต่อเติมมา นี่ครับส่วนครัวที่ลูกค้าต่อเติมมาด้านข้างนะครับ ในฝั่งนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มพื้นที่เท่ากับฝั่งตอนที่เราเนี่ยปกติมันจะมีโซนแค่นี้นะครับ บ้านหลังอื่นนะ จะตัดแค่ตรงเสานี้ไปถึงหน้าบ้านตรงนู้นครับแต่ว่าลูกค้าเติมตรงนี้ขึ้นมามันก็เลยดูกว้างขึ้นนะครับเป็นครัวใหญ่ครัวขนาดใหญ่ครัวหนึ่งเลยนะครับ กว้างมากกว้างไหม สามารถทำกิจกรรมได้ทำครัวแล้วก็ ตั้งโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ นี่อันนี้เป็นฝั่งครัวแล้วก็เอาโต๊ะ อาหารใหญ่ๆมาตั้งนี้รับประทานอาหารตรงนี้กันได้ กลิ่นก็ไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่ามันไกลกัน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณนะครับของในส่วนของเตาครับเตาแก๊สนะตรงนี้ลูกค้าก็ติดเป็นฮูดนะครับฮูดดูดอากาศขึ้นไปด้านบนนี้ครับเป็นฮูดดูดอากาศแล้วก็จะ ตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ ซิงค์ล้างจานติดตั้งเรียบร้อยนะครับด้านล่างสามารถเก็บ นู่นเก็บนี่ได้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ ส่วนสุดท้ายของบ้านนะครับจะเป็นส่วนของโรงจอดรถนะครับ เดิมๆนะครับเดิมทีจะมีแค่โซนนี้นะครับเดิมทีจะมีแค่ครึ่งนี้นะส่วนจอดรถจะรถจอดรถได้ประมาณหนึ่งคัน อ่าส่วนนี้คือลูกค้าต่อเติมมาก็จะจอดเพิ่มได้อีกหนึ่งคันนะครับเป็นทั้งหมดสองคันนะครับ ในร่มนะแต่จริงๆที่ลูกค้าก็เยอะนะครับ ที่ลูกค้าก็ใหญ่ก็กว้างนะครับ เดี๋ยวไงวันนี้นะครับให้ชมเพียงแค่นี้เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับหลังจากเสร็จแล้วนะ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับที่จะอัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่เอนะครับจะทำการถ่ายรูปนะครับในส่วนต่างๆของบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบบ้านข้างบ้านหรือว่าภายในตัวห้องเนาะให้ลูกค้าได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับถ้ายังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากเพจคนสร้างบ้านอุดรธานีของเราไว้หน่อยนะครับ เราพิมพ์ไปที่ Facebook กันครับว่าคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับ YouTube นะครับแล้วก็ TikTok นะครับหรือว่าสามารถติดต่อเฮียเฟิร์สโดยตรงได้ครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ครับ ห้า สี่ สองนะครับห้า ห้า เก้า แปดนะครับโทรหาเฮียเฟิร์สโดยตรงได้นะครับไม่ว่าจะสอบถามเรื่องบ้านนะครับ อยากสร้างบ้านกับเรานะครับหรือว่ามีแผนมีอะไรจะสอบถามครับสอบถามได้ครับ มาทางเพจของเราเลยนะถ้าไงวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวก็จะมาทำก็จะมาทำการบินโดรนให้ลูกค้าดูนะครับว่าบริเวณรอบบ้านนะครับว่า ความสวยงามของบ้านเป็นลักษณะแบบไหนพื้นที่หรือว่า ลักษณะของบ้านเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว บินให้ดูนะครับ ชมภาพจากโดรนหรือว่าวิดีโอจากโดรนนะครับ